ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาสายหน่อย เพราะว่า มีภารกิจที่ต้องไปทำเนาะก็พยายามรีบกลับมาเพื่อที่จะมาเล่าข่าวให้ทุกคนได้ฟัง วันนี้มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งผมค่อนข้างจะคิดว่ามีความสำคัญ ทั้งใน ระดับโลกแล้วก็ในภูมิภาคเราเนาะก็คือการเสียชีวิตของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นอาเบะ ซึ่ง ต้องบอกว่า นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นท่านนี้ท่านเป็น นายกติดต่อกัน2สมัยเนาะถือว่าค่อนข้างยาวนานเทียวสำหรับการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นเราจะเห็นแบบ บ่อยๆทาง สื่อว่านายกหลายๆคนก็ ลาออกเดี๋ยวลาออกเดี๋ยวลาออกเดี๋ยวรัฐมนตรีลาออก ยังไงก็วันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจไปกับ พี่น้องชาวญี่ปุ่นที่ต้องสูญเสียอดีตผู้นำเนาะ ก็ วันนี้มี หลายคนที่ออกมาพูดถึงแล้วก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook แสดงความเสียใจกับการจากไปของอดีตนายกรัฐมนตรีอาเบะ ซึ่งท่านแรกที่ผมจะพูดถึงนี่ก็คือคุณทักษิณชินวัตรใน Facebook ของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ท่านได้กล่าวแสดงความเสียใจแล้วก็กล่าวชื่นชมท่าน อดีตนายก อาเบะว่า ท่านมี เป็นผู้ที่ทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ย มีความเข้มแข็ง แล้วก็ได้ถูกขนานนามว่าเป็นอาเบะโนมิกนะก็เหมือนทักซิโนมิกประมาณนั้น ก็ คุณทักษิณเนี่ยก็ยังได้ประณามผู้ใช้ความรุนแรงแล้วก็ลอบสังหารในครั้งนี้เพื่อนสมาชิกอาจจะต้องทราบนิดนึงนะว่าท่านนายกอาเบะเนี่ยท่านเป็นคนยกเลิกการขอวีซ่าของคนไทยที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นทำให้เขาเรียกว่าเราสามารถเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นได้อย่าง เป็นอิสระทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางกันไปมานะส่งเสริมให้เศรษฐกิจประเทศเรานั้นก็ดีขึ้นของเขาก็ดีขึ้นเราก็ไปท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้น อีกท่านหนึ่งซึ่ง พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คืออาจารย์ประวินเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เคยมีข่าวเรื่องของการถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ประวินก็บอกว่าจริงๆแล้ว ในช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 เนี่ย การสังหารผู้นำของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากนะไล่ตั้งแต่ปี 1921 ปี 1930 ปี 1932 ปี 1960 คือต่างช่วงเวลาพวกนี้มีการลอบสังหารผู้นำประเทศหรือว่านายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็แล้วแต่รวมถึงในปี 1960 เนี่ยคุณตาของอาเบะเองก็ถูกลอบสังหารแต่ว่ารอดมาได้ ทีนี้เราจะเห็นว่าในช่วงหลังจากนี้มาเกือบ50 ปีเนี่ยความรุนแรงในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างลดลงชัดเจนนะในเรื่องนี้ก็ไม่เกิดการลอบสังหารผู้นำอีก อาจารย์ประวินก็บอกว่า มันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้ว ประเทศที่เคลมตัวเองว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยนะอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมีการเขาเรียกว่ามีการ ถูกทำร้ายกันมีการลอบสังหารกันซึ่งอันนี้ อาจารย์ประวินใช้คำว่าภาพลวงตา เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เราเห็นเนาะก็แม้แต่ในประเทศที่เขามี เขาเรียกว่าเคลมว่าตัวเองเนี่ยมีความปลอดภัยแต่ก็เมื่อถึงเวลาจริงๆเราก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย การเขาเรียกว่าตามธรรมเนียมของสื่อโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเมื่อเกิดโศกนาฏกรรมกับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย เขาจะมีการที่จะพูดถึงแต่คุณงามความดีนะในอดีตที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ มีการชื่นชม ว่านายกอาเบะเนี่ยเป็นนายกที่ดียังไงนะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งมายาวนานอะไรอย่างเงี้ยมีวิสัยทัศน์ในการทำงานแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจารย์ประวินเขียนไว้นะว่าพรรค LDP เนี่ยซึ่งเป็นพรรคต้นสังกัดของ นายกอาเบะเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้มองหาคุณสมบัติแบบนั้นในตัวผู้นำเลย ก็คือไม่ต้องการคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นผู้นำแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตีความอย่างเงี้ยเท่ากับบอกว่าท่านนายกอาเบะเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยฉลาดไม่มีทักษะทางพรรค LDP ก็เลยคัดเลือกขึ้นมาเป็นตัวแทนเพื่อที่จะได้ว่าเหมือนกับเอามาเชิดนะเป็นหุ่นเชิด เขายังบอกว่าอาจารย์ประวินเนี่ยก็ยังบอกว่า นายกอาเบะเนี่ยก็เหมือนกับคุณตาของเขาเองก็คือนายกกิชิ ที่หลายคนแบบสงสัยว่าเป็นอาชญากรสงครามคลาส A อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ อาจารย์ประวินก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับคำแถลงการของ กระบวนการยุติธรรมของญี่ปุ่นนะเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฟูมิโอะคิชิดะได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะดำเนินการอย่างเต็มที่ต่อคนร้ายและจะไม่มีการให้อภัยทั้งสิ้น อาจารย์ประวินตั้งข้อสังเกตไอ้คำว่าการให้อภัยเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วในกระบวนการทางยุติธรรมของญี่ปุ่นเนี่ย อาจารย์ประวินอธิบายอย่างนี้อาจารย์ประวินเปรียบเทียบกับตอนที่ตัวเองถูกทำร้ายแล้วพอจับตัวคนร้ายได้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจสิทางอัยการก็มาถามอาจารย์ประวินว่า จะพร้อมจะให้อภัยคนร้ายไหมอาจารย์ประวินฟังครั้งแรกอาจารย์ประวินบอกว่าฉันโกรธมากเพราะว่าเฮ้ยอะไร มายังไม่ทันถูกลงโทษเลยคุยก็ไม่เคยคุยกันแล้วแบบอยู่ดีๆก็แบบว่าจะมาให้อภัยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง หลังจากที่อาจารย์ประวิน กดเกี้ยวไปแล้วเนี่ยเกี้ยวกาดไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยโทรมาแจ้งว่า ทางทนายความของคนร้ายเนี่ยต้องการจะ แบบ มาขอโทษนะแล้วก็ถามอาจารย์ประวินว่ายินดีจะรับคำขอโทษหรือเปล่าอาจารย์ประวินก็บอกว่าเอ้ย จะไปรับคำขอโทษได้ยังไงร่วมมือก็ไม่ร่วมมือแถมใครเป็นคนสั่งการก็ไม่ยอมบอก ก็อาจารย์แกก็เลยปฏิเสธไป แต่ว่าพอได้มาสอบถามเพื่อนญี่ปุ่นของแกนะแกบอกว่าไอ้กระบวนการเนี้ยกระบวนการที่ให้ คนร้ายเนี่ยมาขอโทษ เขาเรียกมาขอโทษผู้ถูกกระทำเนี่ยมันเป็นกระบวนการการเยียวยาทางจิตใจอย่างหนึ่งซึ่ง อาจารย์ประวินบอกว่าฉันไม่ต้องการ ฉันยังมีกิเลสฉันไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ทีนี้เมื่อเรากลับมาที่อาเบะเนี่ย ท่านนายกอาเบะนะก็ จากคำสัมภาษณ์เนี่ยของ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็แสดงให้เห็นนัยยะทางการเมืองนะอาจารย์ประวินว่าอย่างนี้ก็คือมันเป็น คดีที่อุกอาจแล้วก็เกิดขึ้นกลางวันแสกๆในที่สาธารณะ ซึ่งมันเป็นการทำลายภาพลักษณ์แล้วก็การเมืองสันติของญี่ปุ่นที่สร้างมาในช่วงที่ผ่านมา60ปีเนี่ย ก็เลยต้องตอกย้ำว่ารัฐบาลจะเอาจริงเอาจังกับอาชญากรรมที่เกิดขึ้น ก็ สุดท้ายการตายของอาเบะก็ยังเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆอาจารย์ประวินว่าไว้อย่างนั้น ส่วนอีกท่านหนึ่งที่จะพูดถึง แล้วก็ได้มีการโพสต์ไว้ใน Facebook เนาะเกี่ยวกับการถูกฆาตกรรมของ นายกญี่ปุ่นก็คือคุณจักรภพเพียรแข คุณจักรภพเพียรแขเนี่ยตั้งประเด็นนะเป็นประเด็นทางการเมืองเลยเอาไว้อยู่ประมาณสัก4ประเด็น ประเด็นแรกที่คุณจักรภพพูดถึงเนี่ยก็คือเขาบอกว่าท่านอดีตนายกอาเบะเนี่ยยังเป็นผู้นำกลุ่มสส สำคัญในพรรค LDP ซึ่งก็ยังมีอำนาจแล้วก็มีอิทธิพลอยู่ไม่น้อยซึ่งในขณะที่ ท่านนายกอาเบะถูกยิงเนี่ย ท่านก็กำลังช่วยรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาของประเทศ ซึ่งคาดว่า ผลที่ออกมาเนี่ยก็คงจะทำให้ได้รับการสมาชิกที่อยู่ภายใต้สังกัดเนี่ยได้รับการเลือกตั้งได้มีคะแนนเสียงมากขึ้น อันนี้ก็วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นสาเหตุนะผมประมาณว่าอย่างนั้น ส่วนประเด็นที่2เนี่ยเขาบอกว่า ท่านนายกอาเบะเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการฟื้นฟูอำนาจทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ซึ่งพูดได้ว่าการกำจัด ท่านอาเบะเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการขัดขวางไม่ให้ญี่ปุ่นกลับคืนสู่อำนาจอันยิ่งใหญ่อีกครั้งนั่นไปถึงนั่น ข้อ3เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของ ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยที่นำโดยนโยบายของท่านอาเบะเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น ลักษณะของการถ่วงดุลกับจีนมากกว่าที่จะเอาใจหรือว่ายอมรับอำนาจจีนอย่างเดียว จักรภพยังบอกด้วยว่า ญี่ปุ่นภายใต้อาเบะเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญของอเมริกานะในการตีกรอบจีนจนถึงเดี๋ยวนี้ซึ่งผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นวิธีการเป็นสงครามตัวแทนอย่างที่อเมริกาถนัดเนาะก็เป็นการแบบว่าเหมือนเป็น เขาเรียกว่าเป็นฉนวนป้องกันเอาไว้ไม่ให้จีนได้เติบโตไปอย่างเต็มที่ ข้อ4เขาบอกว่า ท่านอาเบะเนี่ยเป็นผู้นำจัดแนวรุกที่มีความสำคัญลึกซึ้งกับกระบวนการใต้ดินของญี่ปุ่นอันนี้คุณจักรภพยัง บอกด้วยว่า หน้าฉากที่เขาบอกว่าที่มีการปราบปรามพวกยากุซ่าพวกแก๊งญี่ปุ่นอะไรพวกนี้แต่เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะ ท่านอาเบะเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่ายังยั้งมือยังยั้งซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้ว การสังหารครั้งนี้อาจจะเกิดจากความขัดแย้งอะไรกันบางอย่างในกลุ่ม เขาเรียกว่าในกลุ่ม มาเฟียใต้ดินของญี่ปุ่นหรือว่ากลุ่มมาเฟียข้ามชาติจากฝั่งจีนหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสังเกตของคุณจักรภพนะ ส่วนตัวผมเนี่ยกลับมาย้อน มองดูการเมืองไทยนะ ก็จริงๆท่านนายกของเราเองก็โพสต์แสดงความเสียใจ กับทางประเทศญี่ปุ่นนะแต่จริงๆก็ไม่ได้ จะเอ่ยถึงหรอกแต่ว่ามันมีเรื่องเกี่ยวพันให้ต้องคิดเพราะว่า ไปเห็นเวลาไถ Facebook ไปแล้วก็ไปเห็นหลายๆคนก็อยากจะให้แบบว่ามีการสลับตัวนายกกันสักนิดนึงซึ่งแบบอ่านแล้วก็แบบ นายกเราก็มีคนรักเยอะนะ ก็อยากให้ท่านสบายไง <laughs> ก็หลังจากนี้ นายกใน ภูมิภาคนี้นะก็คงมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นมากขึ้นก็เป็นการป้องกันระวังเพราะว่าเห็นได้ว่า ท่านผู้นำต่างๆที่อยู่ในระดับสูงเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีความปลอดภัยนะมีทั้งคนรักคนเกลียด สุดท้ายแล้วคือเวลา ทำงานเนี่ยทำงานให้ประชาชนเนี่ยขอให้ทำงานให้ประชาชนแล้วประชาชนเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันให้ท่านอย่างดีจะคอยเป็นหูเป็นตาสอดส่องท่านปลอดภัยแน่ไม่ต้องกลัวขอให้ทำให้ประชาชน นะ ก็วันนี้เป็นเรื่องหนักๆที่แบบว่าจริงๆไม่ค่อยชอบเล่าเรื่องหนักๆที่เป็นหลักการมากๆเพราะ ตัวเราเองก็จะไม่ค่อยแม่นเนาะแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์สำคัญซึ่งจะถูกจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์เลยเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญก็อยากให้เพื่อนๆได้รับรู้แล้วก็ ฟัง วิธีคิดแง่คิดของคนที่เขา เรียกว่า มีความรอบรู้ในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศว่าเขามีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ก็ เพื่อนๆลองออกความคิดเห็นดูก็ได้นะครับว่าจริงๆแล้วคิดว่าท่านอาเบะเนี่ยเหตุผลที่แท้จริงที่ท่านอาเบะถูกลอบสังหารเนี่ยจะเป็นอย่างที่ คนร้ายเนี่ยได้บอกหรือเปล่าว่าท่านอาเบะเนี่ยไปให้การสนับสนุนกับศาสนาหนึ่งอันนี้ผม ไม่แน่ใจเลยข่าวก็ดูเขียนสั้นๆเนาะก็ไม่รู้ว่าโดยแท้จริงแล้วมันเกิดจากเหตุการณ์ทางการเมืองหรือเกิดจาก เขาเรียกว่าทัศนคติหรือวิธีคิดอะไรที่ไม่ตรงกันถึงทำให้ต้องขนาดที่เรียกว่าต้องเอาชีวิตกัน ก็ สำหรับเรื่องนี้ก็คงต้อง จบแค่นี้แล้วก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเรามีเรื่องอัปเดตที่ต้องคุยกันเนี่ยเราจะได้แบบว่าทันท่วงทีไงผมอาจจะวันนี้อาจจะช้าไปหน่อยต้องขออภัยด้วยก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ